คนจีนโอ้คนจีนดูแท้ หน้าตามือคนจีนโอ้แท้ๆ นางไทยหมองเอื้อนมันเหม็นขี้
ฮะ <laughs>
<laughs> นางไทยหมองเอื้อนมันเหม็นขี้ไหม
ขี่
โอ้เจ้าเบื่อไทยกี่ เบื่อไงโอ้คนคนยิงดึกแล้ว
อะต่ำเบ็ดมันไปใส่ต่ำเบ็ด
อยู่บ้าน เดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเอามามาเฮ็ด มึงดูไปก่อน
มือมืออื่น
มึงข่อยเฮ็ดงาน
งานกันต้องสี่โมงห้าโมง
ฝนตก
เออ
เดี๋ยวพ่อผัดอ่ะ ลูกอีน้ำตัว นี่มองน้ำ เย็นเย็น
ตอนบ่กล้าเล่น มันบ่ได้เอาครีมมามันก็ฮู้ตัว
ไม่ตาคลิปอ่ะ
มันต้องทาครีมบักเนี่ย ครีมกันแดด เอาแป้งโพะโอ้ย
เป็นนางไทยบางอื่น อย่าเป็นนางไทยมันเหม็นขี้ไหม
เขาเห็นเขาหาแต่เขาหาคือเขาเห็นมั้ย แต่เขาหาเขาพอบ
เอาถุงปุ๋ยใส่ดีกว่าป่ะน้ำมันสวมไหม
นี่คือแบบ
เบิ่งเต็มเลยไปดิ
วันอะไรได้ พอดีเลย
คลิปนี้กูควรลงทุนตากแดดเลยว่ะ
ฮะ
คลิปนี้
เบิ่งแม่ตัว ไหลเลยนี่ไม่ตัวนี่
หนักหัว
เสือนั่ง เรื่องเลย ยิ่ง ยิ่งใหญ่ ยิ่งเล็กยิ่งใหญ่โอ้
ต่อหัวมันสามได้กลับเมียงไว้
ฮะ
งานพระธาตุบ้านบ้านต่อ
ภาษาคุยกัน
เปลี่ยน
มันสร้างกรรมหยังไว้บ่
เนี่ย
แต่ยังปล่อยกิน
มันเมาเหล้า
ปล่อยไปนั่งถึงถึงห่านเขาตำรวจจับ
มันไปขึ้น มันไปขึ้นเวทีเขาบ่น่ะเมาเหล้า
เต็มเลย
เขาไล่เขาอะลาก
ตำรวจหาไหนล่ะ
ลากลงเลยเดี๋ยว
ฮะ เต็มเลย
พวกอปนพวกนั้นอยู่บ้านก็เฮ็ดเกินไปโพดเฮ็ดมันแฮงโพด
โอ้ออกไปได้ล่ะ
หัวมันเมาเหล้าเฮ็ดมันแฮงโพดว่ะ
ตำรวจขี่ความโอ้กัน
หยุดชั่วคราวครับแล้ว
ช่วยข้าวเลยเดี๋ยว
<laughs>
หลัก
เต้นเต้นอยู่ทางล่างกันบ่คักกันนะถึงเต้นทางเทิงเลย
แม่น คนหลาย คนหลายทั้งหลาย
มันว่าเต้นข้างล่าง
ไว้ไว้เด่นไปนั่ง
เต้นข้างล่างมันมีคนเห็น
นั่งอยู่นะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับหมอลำ ถ่ายได้แล้วปุ๊บ
จบเกมเลย
พอถ่ายรูปปุ๊บถ่ายยืนถ่ายแล้วปุ๊บเดี๋ยวเลยไปนั่งนั่งอยู่หม่องกลางเลย เอ็มก็บึ้มมาทีเดียว
เจอแล้วกูเดียว
เอาไปสอบสวนล่ะ เดี๋ยวโอ้ไม่บอกว่า ตีตีคุณตำรวจตีรวด ได้ได้แจกตุมากันแค่ไม่นี่ได้แจกแจกเงาไปอย่างเดียวนะ ได้กี่ขั้นทัน
โอ้มันมึงมึงก็เมามึงก็เมาคักโพดมึงก็นั่นคักโพด
อ๋อ เขาเขานี่ได้โบกี้โบกี้ ก็ตู้เย็นตู้เย็นฟิล์มนี่
ไปกับไผเนี่ย
ไปไปไม่เดียว
กูเดียว ไอ้นี่เห็นเด้
เห็น เอาเราบอกนัดแดงไหมบอกนัดได้ล่ะ
บางนัดบางนัดยึดมันนั่งอยู่กับเมียกับพวกนั้นแม่นเบิดล่ะ
เออมึงไปคนเดียว
แต่ว่า เต็มกูเต็มเต็มผู้เดียว
กูบ่กล้าไปซอยมึงดอกกูย้านกูถึกกระบองแทกแทกท้องวะ กูเห็นแล้วกระบอง ทุ่งในท้องเลย
กูว่าเอ้ยน้องกูน้องกูอันเดียวเลย
บ่แล้ว ไป
ว่าครับกูไปกูเตือน โดนตีนบอกซอยอั่น ซอยโรงเรียนคักๆว่า
บ่ซอยโรงเรียนซุมนั้นมีมียืนเต้นอยู่ทั้งข้าง
บ่ซอยโรงเรียนก็ซอยอั่นอัน หลังปั๊มอ่ะ
บ่บ่มีมีแต่บ้าน บ้านอื่นมาเลยบ้านซาดบ้านเหรอฟังของห้องมาฟังพุ่น
ฟังพุ่นมิตรบ้านฟังพุ่น ฟังพี่บ้านน้องแวง
ทางข่อยฟังข่อยมันแม่งแม่นหมดเด้
ตีกันบ่
ฮะ
ตีกันบ่
หนีกันทั้งรอบ
ตี
เด้
ทางนอก
มือแรก มือแรกไอ้ไว้ไปไอ้ไป ร้องมือสุดท้าย มือสุดท้ายจัดจัดตายได้เหรอ เต็มเต็มตีน <laughs> บ่ถึงตีน
มื้อแรกมึง เฮ้ยมื้อแรกมึงไป
มือแรกเจ้าแป๊บแป๊บไปละ
บอกกลางคืนมึงก็ไปเดี๋ยวกูส่งมึงมึงก็ไปอีกมื้อแรกกูก็เห็น มื้อที่สองก็
มือแรกเขาไม่ไป
มึงไปมื้อที่สามเอ้ยวัน
ไปไปมือสุดท้าย
มื้อที่สองมึงได้ไปมื้อ
เจ้าก็ไปกับผู้สาวเจ้าเด้ไม่แง้ม เจ้าไปกับเจ๊แหม่มเด้ขี่ย้ายไปไหม
ที่แม่ม
เออ ไปแต่พายกับหูอยู่ไปแต่พายอยู่
โอ้เบิ่งยากอีหลีบัดนี้เมาเบิ่งยาก
แต่สะพานผู้สาวหลายๆเลยยังเกิน
ไอ้วัวไปเรื่อย
บ่ค่อยมีดอก
โอ้มีเลย
ไอ้วัวไปเรื่อย
มีแต่เย็นคนดีๆ
มาจากบ้านไผ่มา
เอาแต่ถุงปุ๋ยนี่กลับบ้านได้ ยิ่งนึก ยิ่งเยอะ เตรียมมัน เลิกบวช
กูเห็นแต่อั่นสองผัวเมียมา มาอั่น งมหอยล่ะ
นี่เด็ก
เอียนอีหยังก็
ฮะ
อีจินอีหยังก็
ผู้ใดสองผัวเมีย มันคือขี่สำรวจอยู่หันอยู่ขากันเนี่ยเนี่ย
บ่แต่ก่อนนี่แหม ที่กูมาถ่ายมัน เอออากาศจั่งซี้น่ะแหม
เออมาไทย
กูมาพ้อมันพอดีเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวพาผู้สาวมาดิ
แต่โดนโดนแล้วบ่ผู้สาวนี่บ่มีดอก
เออ รักมาคนเดียวก็ไป
ถ้ามึงมึงไปซับตะกร้อบ่ตอบตมึงไปซับตะกร้อบ่
บ่มีคนพร้อม แต่ก็มัน มันเก่งกว่า มันดิกหัวข่อยกระแตงไหมแต่ก่อนไหมแต่ก่อนมันไม่ได้หรอก มันแข็ง อยู่ว่าจะคิ้วแดกอ่ะ ลงมาลง
นี่กูขี้คร้านเล่น ขี้คร้านลง